อ๋อซ้อมมาเสร็จแล้วเราก็มาหาอะไรกินรองท้องนะครับ
ครับผม
ตอนนี้เป็นไงบ้างครับเดโมจากการซ้อมเมื่อกี้
มึนมาก
ไวป่ะรู้สึกเครื่องมันภาพไวนะ
ไวไวแล้วก็กระตุกด้วย
เหรอ แล้วเป็นไงบ้างครับพี่โนครับ
โคตรมึนครับ จากที่เดโมพูดแล้วแสงแม่งแทงหน้าตลอดเวลา นี่เรามาเติมพลังที่ KFC ครับ
จัดเต็มนะครับ ตอนนี้บอลลี่ตื่นยังครับ
ยังครับ
โอเคครับ
ตอนนี้มีของกินเนาะ
ตอนนี้อยู่ครับว่าครับ no comment ครับ ดีครับนี่ก็จะแดกอย่างเดียวนะครับ ว่าไงครับแม็กซี่ครับ
ตาลายครับผม
โอเคครับรู้สึกแม็กนี่ปัญหาเยอะสุดเป็นไงครับสไนยิงโดนบ้างไหม
ไม่โดนเลยครับ 5 นัดเข้า5
มี
นัด
มัน
ล้อมตัวไว
แล้วบอกเดี๋ยวรู้ครับ
แม่งบอกเดี๋ยวรู้เลยอ่ะพวกเนี้ย
พรุ่งนี้เดี๋ยวรู้
อะไรฮะ
เข้าใจปะ
ขอต้นฉบับครับ
เดี๋ยวรู้เลยอ่ะอะไรวะอะไรวะ ใกล้ไปใกล้ไป
โอเค